โอ้โห ทำไมทุกคนเขาถือถุงช้อปปิ้งกันแบบเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ มันถูกขนาดนั้นเลยเหรอ เขาจัดแบบใหม่ทุกร้านใหม่น่าเดินมาก นี่ best seller เห็นไหมคะ เกาหลี ถ้าใครใส่เกาหลี คือตาลายไปหมด เหมาะกับเอาไปให้ของขวัญปีใหม่ อ่ะแม่อุ้มแล้วแหละ เพราะมันมีน้ำแข็ง
จะมีเฉพาะเอเชีย คือมีที่พารากอนนี้ที่เดียวด้วยนะ
คนหนาแน่นมากเลยนะ ไม่รู้จะไป test กลิ่นตรงช่องไหนดี
อ๋อ เป็นทรงตัวหลบใช้อันนี้หมุน
นี่นะคะน้ำคั้นสดๆเขียนว่าของดิบล้วนๆปลาหมึกดิบหอยปีกนกกุ้งหวานแซลมอนทูน่าปลาหมึกสด วันนี้ Alice Lock Pao พามาทัวร์ที่พารากอนนะคะ อลิสเขาอยากจะขึ้นไปดูข้างบนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจ บอกเลยว่ามีของแบรนด์เนมลดราคาหลายอย่าง ไปเดี๋ยวอลิสจะพาไปช็อปด้านในนะคะ ตามมาเลย โอ้โห ทำไมทุกคนเขาถือถุงช้อปปิ้งกันแบบเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ มันถูกขนาดนั้นเลยเหรอ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้าของโซนเครื่องสำอางแบรนด์เนมทั้งหลายเลย น่าสนใจเข้าแล้วมีความสุข ตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนของ Beauty Hall ตามเข้ามาเลย แม็กลิปสติกกับแป้งพับ อันนี้นะคะยิปแซงค่ะ ตรงนี้ก็มีนา Bobbi Brown เพียบเลยนะคะ มีแต่แบรนด์ชั้นนำที่แบบแม่อยากช็อป กระเป๋าตังสั่น แนะนำลาแม่ลาแม่ ตรงนี้นะคะเขาจัดแบบใหม่ทุกร้านใหม่น่าเดินมาก ร้านนี้กำลังช็อปทะลุเป้ามากใน Shopee ลดราคาตลอด อ่านว่าคิวส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเพียบเลยนะคะ เต็มร้านเลยค่ะ ฝั่งนี้แบรนด์คลินิก ถ้าใครชอบแบรนด์ Origins แนะนำเลยตอนนี้น้ำตบเห็ดดัง เกี่ยวกับธรรมชาติต้องแบรนด์นี้เลย นี่ best seller เห็นไหมคะ น้ำตบเห็ด Laneige ก็มีนะคะ แบรนด์เกาหลี ถ้าใครสายเกาหลี คือตาลายไปหมด แนะนำไม่ถูกเยอะจริงๆ อยากจะไปชมอะไรที่กินหอมๆกันไหม ปะฝั่งนี้นะคะ Body Shop เป็นแพ็กเกจปีใหม่ของขวัญด้วย 1 ฟรี 1 อยู่นะ มาได้เลย อันนี้นะคะ แบรนด์ของอเมริกา ใครชอบธรรมชาติ Burt's Bees แพ็กเกจเขาจะน่ารักน่ารักหอมทุกชิ้น เหมาะกับเอาไปให้ของขวัญปีใหม่ สิ่งสำคัญของแม่วันนี้ก็คือ ล็อกเป้าที่น้ำหอมค่ะ ไปตามว่าแม่จะพาไปน้ำหอมอะไรบ้าง ค่ะ อันนี้เราก็ยังอยู่ในโซน Beauty Hall นะ แต่เรามาฝั่งโซนขวามือจะเป็นน้ำหอมล้วนๆเลย เดี๋ยวพาไป test กลิ่นหอมๆกัน นี่นะคะ แบรนด์แรกเดินมาถึงก็เป็น Issey Miyake นะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ Bvlgari มีหลายสีเลยนะคะมีแบรนด์อะไรอีก ลองแวงนี่นะคะ สาวๆ ใสๆแม่อุ้มแล้วแหละ เพราะมันมีน้ำแข็ง พลาดพลาดพลาด ไม่ใช่ ต้องอุ้มอลิสมาดูน้ำหอมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแตกมันจะไม่มี กระเป๋าฉีกได้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นแบรนด์กุชชี่ค่ะ กลิ่นแนวผู้ใหญ่ถ้าใครชอบก็แวะมานะ เจอแบรนด์ที่แบบอาจจะไม่นิยมในไทยนะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ดังระดับโลก เดี๋ยวไปดูว่าคือยี่ห้ออะไรที่จะแนะนำอันดับแรก ไป อุ้ยมี2แบรนด์เลยค่ะ นี่นะคะ แบรนด์เกอร์แรง เดี๋ยวไปขอ test กลิ่นสักนิดนึง อยากจะขอ test กลิ่นน้ำหอม มีกลิ่นอะไรนะ Flora Cherisia ให้ test ไหมคะ
นี่ Flora Cherisia เป็น ดอกไม้ที่ผสม fruity ด้วย ลองให้เด็กๆดมก็ได้ค่ะ
หอมไหมคะ นี่นะคะกลิ่นแรกที่แนะนำก็คือ Floral Cherisia นะคะกลิ่นออกดอกไม้ แล้วก็มี top note ของแตงโมนะคะ สดชื่นไม่หวานเลี่ยนนะ เหมาะกับผู้หญิง
แนะนำ
ลุคน่ารักน่ารัก ขอลอง
เป็นไอริสนะคะตัวนี้
กลิ่นใหม่อันนี้กลิ่นอะไรนะคะ
เป็นกลิ่นดอกไอริส
ก็ดอกไม้เหมือนกันเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นกลิ่นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
อารมณ์ประมาณแบบอยู่ชายทะเลแล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ
อันนี้ชัดค่ะ
ให้ความอบอุ่นนะคะกลิ่นนี้
กลิ่นนี้รู้สึกว่าไม่เหมือนใครดีชอบค่ะ กลิ่นเป็นออกน้ำผึ้งเลต้าดีโซค่ะ หอมนะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นพวกอัลควาคนเอเชียจะนิยมนะ น้ำหอมเขามีสีสันด้วยนะ มีหลายสีที่เขาบอกว่ามันจะเหมือนกลิ่นของธรรมชาติทะเลชายทะเล แล้วก็ข้างบนนี่เป็นอะไรอะพวกนี้
ถ้าข้างบนนี้จะเป็น Exclusive น้ำหอม Exclusive นะลาเอลามาทีแอร์เป็นน้ำหอมคอลเลคชันพิเศษหนึ่งในเอเชียใต้นะคะ ที่จะมีที่นี่ที่เดียว
อ๋อ ข้างบนนี่จะเป็นน้ำหอมแบบ Exclusive จะมีเฉพาะเอเชีย คือมีที่พารากอนนี้ที่เดียวด้วยนะ
สามารถที่จะใช้โปรแกรมในการเลือกน้ำหอมได้ค่ะ เพราะว่าลายนี้เขาจะมีทั้งหมด 17 กลิ่นที่เลือกน้ำหอมก็จะเป็นโปรแกรมอัจฉริยะ ซึ่งคัดเลือกออกมาจากตัวตนของคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่เลือกสรรน้ำหอมเอง
พี่เขาบอกว่าสามารถใช้โปรแกรมนะในการตรวจสอบความเป็นตัวเราแล้วก็เลือกน้ำหอมให้เราเนี่ยดีมากเลย นี้เป็นแบรนด์เกอแรงนะครับ นี่เขามีเป็นพวกเครื่องสำอางด้วย อันนี้จะเป็นพวกแป้ง อันนี้เป็นลิปสติกนะ มาได้นะเนี่ย พี่เขาแนะนำดีมากเลย
แนะนำโอเคค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นมาก เป็นแบรนด์ในใจที่อยากมาดูนานแล้วนะ Jo Malone ค่ะ คนหนาแน่นมากเลยนะ ไม่รู้จะไป test กลิ่นตรงช่องไหนดี จะบอกว่าถ้าใครที่ชอบความแบบ feminine กลิ่นไม่เหมือนใคร กลิ่นสุภาพดูผู้ดีไม่แรงนะคะ แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็คงไม่พ้นแบรนด์ Jo Malone นะ ดูสิว่าคนแน่นขนาดนี้ไปะเดี๋ยวตาม Alice Lock Pao ไปดูกลิ่นน้ำหอมว่าเอาโทนไหนดีนะ แล้วก็มาสืบกันว่ามันดียังไง เดี๋ยวเราไปหาพี่เขานะคะ ให้พี่เขาแนะนำดู จะเอาโทนกลิ่นแบบไหนโทษนะคะ อยากขอ test กลิ่น English Pear แล้วก็กลิ่นเกี่ยวกับน้ำผึ้ง อันนั้นคืออะไรนะคะจำไม่ได้ ใช่ค่ะใช่ อันนี้กลิ่นอะไรคะ กลิ่นนี้นะคะ Hot Hit English Pear ค่ะ ขอวางก่อนนะแพง เป็นกลิ่นที่ฮิตอันดับหนึ่งของแบรนด์นี้ กลิ่นเหมือนลูกแพรในสวนค่ะ กลิ่นอันนี้อะไรนะคะ Nectarine ตื่นเต้นไม่รู้จะเอากลิ่นอะไรดี หอมไปหมดทั้งร้านตอนนี้ ขอบคุณค่ะ Nectarine Blossom แค่ชื่อสงสัยไหม Blossom ดอกไม้ใช่ไหมไม่นะ มีกลิ่นผสมน้ำผึ้ง เต็มๆคือ Nectarine Blossom and Honey ให้ความรู้สึกเหมือนดอกไม้ หอมหวานผึ้งลอยมา ระหว่างสองกลิ่นนี้มันแตกต่างกัน English Pear จะสดชื่น สดชื่น
5 5 5
ชายก็ใช้ได้หญิงก็ใช้ได้นะ
แนะนำ
แต่ถ้าเป็นกลิ่นแบบนี้นะคะ คือกลิ่นของมันชื่อกลิ่นอะไรจำไม่ได้ ถ้าเป็นกลิ่นอันนี้นะคะกลิ่น Nectarine Blossom and Honey ก็จะเหมาะกับผู้หญิงเพราะมันผสมหวานของน้ำผึ้งแต่ไม่เลี่ยนนะนิดนึง ใครเป็นสาวหวานก็ใช้กลิ่นนี้ได้หวานแบบไม่ทำร้ายใคร มาดูตรงนี้ว่างแล้ว โอ้โห ตาลายไปหมดทำยังไงดี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Blackberry and Bay อันนี้หม่าม้าแอบส่องมานะคะ เดี๋ยวมา test อันนี้กลิ่นแล้วก็พอแล้วเนาะ แค่นี้ก็เวียนหัวแล้วหอมไปหมด ค่ะอันนี้กำลังจะรอ test กลิ่น Blackberry and Bay นะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น EDT นะคะ EDT แบบโคโลนนะคะ กลิ่นติดทน กลิ่นชัดมากไม่เหมือนแบรนด์ไหนมิน่าคนถึงติดใจ มันมีความเป็นผลไม้แบล็คเบอร์รี่อ่ะ แต่ชอบเมื่อกี้มากกว่า Natural Blossom and Honey ถ้าใครเน้นผลไม้เลยก็ต้องกลิ่นนี้เลย Blackberry and Bay เดี๋ยวหยิบขวดมาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะคะเขาจะเขียนไว้ Blackberry and Bay ดีกว่า ตรงนี้รู้สึกคนหนาแน่นมาก เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันดีกว่านะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้เป็นที่นิยมสุดๆ คนหนาแน่นมากบอกเลย วันนี้ที่มาบูธเนี้ยค่ะ คนแน่นที่สุดเลย ค่ะ อันนี้นะคะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจคือ Burberry จะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ติดหนึบติดทน เราจะมาดู EDP นะคะ รุ่นที่มันเป็นโบหลายสีเลยปะ อยากขอ test กลิ่นรุ่นที่เป็นโบสีดำกับสีชมพูอะ
นี่เป็น My Burberry Blood
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะออกเป็นแนว floral fruity ไม้ top note เขาแต่ว่าระหว่างวันจะออกเป็นแบบมีเลมอน มี ginger
อันนี้ก็ดี
อันนี้ก็จะออกแนวเป็นแบบกุหลาบเคลือบน้ำตาลแต่ให้ความเซ็กซี่อะไร
อันนี้เรียกกลิ่นอะไรนะคะ
เป็น Black ค่ะ My Burberry Black อันนี้
Black อันนั้นเรียก
Blood ค่ะ อยู่ในตระกูล My และเป็น EDP ทั้งคู่ ติดทนนานก็ประมาณ 8-10 ชั่วโมง
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้นะคะกลิ่น Burberry Black นะคะ ฝาดำโบดำ กลิ่นหนักหน่วง บอกเลยว่าถ้าใครแบบชอบหนักๆ แน่นๆน่ะหอมแบบเซ็กซี่นะ ต้องอันนี้รุ่น Black นี่อีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกรุ่นบัตรใสๆแค่ขวดก็รู้แล้วเพราะขวดมันสีชมพู เดี๋ยวลอง test กลิ่นก่อน ชอบอันนี้มากกว่า แต่มันไม่เซ็กซี่นะ ใสๆน่ารัก แมวแมวนิดนึงแต่ไม่เลี่ยน เด่นกลิ่นดอกไม้ หอมฟุ้งไปเลย ถ้าใครเน้นติดทนนานต้องแบรนด์นี้ แนะนำ Burberry พี่เขาบอกว่าอยู่ได้ 8-10 ชั่วโมง มาแล้วค่ะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่ต้องแนะนำ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ในดวงใจ Chanel หมอม้าขอมา test กลิ่น Chanel ขวดสีชมพู แต่ว่าก็ต้อง test กลิ่นที่ฮอตฮิตอีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Number 5 ปะ นี่ไง นี่นะคะ Number 5 กลิ่นฮอตฮิตมาชอบอันนี้อ่ะ ถ้าใครเป็นสาวหวานมาหมามาก็มา test กลิ่นสีชมพูกัน ขอลอง test สีชมพูหน่อยค่ะ อันนี้เขาเรียกเป็น
เป็นชองบูตองครับ
ชองบูตองขอบคุณค่ะ
มันต่างกันยังไงครับพี่
สีเขียวก็จะเป็นแนว fresh อันนี้จะได้ความหวาน ความน่ารักอบอุ่นแล้วก็จะเป็นช่อดอกไม้ครับ
ขออันนี้ด้วยอีกสีเอามาสองกลิ่นนะคะ นี่คือกลิ่นสีส้มน่ารักอบอุ่น นี่คือชองบูเตสสีชมพูหวานหวานเป็นกลิ่นที่จดจำออกแนวสดชื่น ไม่ได้หวานมากสดชื่นมากกว่า แต่ว่าคงความเป็นผู้หญิง วิกลิ่นสีส้มเก๋ไม่แพ้ใครทำให้เรารู้สึกว่าเราน่ารักอบอุ่นนะ เป็นผู้หญิงน่ารักอบอุ่น ไม่เหมือนใครโดดเด่นเหมือนกัน สีส้มกับชมพูนะคะ ถ้าใครสนใจอยากมาทดลองกลิ่นชาแนลนะ ต้องมาที่พารากอนนี้เลยนะคะ มีกลิ่นให้เลือกแบบเยอะจริงๆ
ชาแนลเนี่ยน้ำหอมก็จะเป็นสีมีสีเขียว สีส้ม สีฟ้า สีชมพูนะครับ อันนี้เป็น fresh อันนี้เป็นอบอุ่น มีความหวาน แล้วก็มีเป็นแบบน่ารักน่ารักจะแบ่งตามสีแบบนี้ แล้วก็มีหลายแบบด้วยนะ น้ำหอมเยอะมากเลยของ Chanel ที่นิยมก็จะเป็น Chanel Number 5 นะตัวนี้จะมีพวกเครื่องสำอางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปละ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในชั้นของเด็กนะครับ Kids Planet ชั้น 3 ของพารากอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกตุ๊กตานะครับ นี่จะเป็นเสื้อผ้านะของเด็กนี้พอแฟงมีเกตคิดอลิสมาตรงนี้ฟันแฟสตาตรงนี้จะเป็นเหมือนพวกตู้เกม มีเล่นเกมต่างๆ ขายเครื่องเกมนะ ตรงนี้ตู้ตุ๊กตาจับตุ๊กตา ตรงนี้มีตู้คีบตุ๊กตาแบบเล็กมีอะไรกัน เกมตกปลานะครับที่เขาเล่นกันอยู่ ตู้คีบตุ๊กตานะครับ นี่จะเป็นพวกเกมนะครับ อันนี้ของ Nintendo นะ อันนี้ PlayStation Play 5โอ้กล่องเบ้อเร่อเลยใหญ่มาก อันนี้เป็นพวกโมเดลรถแข่ง แล้วก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นเทน อันนี้เป็นของผู้หญิงแล้วตุ๊กตา Frozen พวกดิสนีย์นะ นี่ก็จะเป็นพวกปืนนะ ของเล่นเด็กแบ่งเป็นโซน Playmobil คืออะไรอลิสเข้าใจว่าที่เนี่ยจะต้องมีเป็นโซนแบบมีสนามเด็กเล่นให้เล่น อลิสเลยอยากขึ้นมาดูของเล่นนะครับ แต่มันไม่มีนะ เขาปิดนี่ก็ไม่ใช่นะอันนี้เขาไม่ได้ให้เล่นนะ แค่แบบโชว์ อันนี้จะเป็นกันดั้มนะ น่าจะเป็นของบันได พวกโมเดลตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ เข้าไปดูกันเป็นยังไง ต่อมาจะเป็นประมาณนี้ นั้นจะเป็นเลโก้นะครับพารากอนโซนของเล่นนี่ถือว่าใหญ่เลยเนี่ย เล่นอะไร อันนี้เกมอะไร อันนี้เป็นเกมอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นทรงตัวหลบใช้อันนี้หมุน
ไหนอลิสหมุนให้ดูหน่อย
อลิสนั่งไหมหมุนไหมลูก มา
เมื่อกี้อลิสโยนบอลไปแล้วค่ะ ได้บัตรมาด้วยนะ บัตรอันนี้นะคะ เติมเงินแล้วก็บัตรกลับบ้านได้เลย ใช้ได้ตลอด แล้วนี้ก็คือแบบเป็นสมัยใหม่นะคะ สแกนอย่างเช่น เดี๋ยวไปเติมบัตรกันค่ะอันนี้นะคะ มาเติมเงินเข้าบัตรเพิ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวเติมอีก10 บาท ได้มาแล้วนะคะ เติมเพิ่มอีก10 บาทเป็น20 บาท สามารถไปเล่นได้1อย่าง จะเล่นอะไรเล่นได้1อย่าง อยากเล่นอันไหนปืนใช่ไหม อยากเล่นปืนไหมอ่ะสแกน ปล่อยออกมาลูก
อลิสเล่นนะครับ เป็นเกมยิงปืนนะอลิสกดเดลูก ยิงให้โดนคน ยิงให้โดนทหาร ยิงก่อน ยิงต่อ
อันนี้ทำได้แล้วล้มแล้วโอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนของเด็กๆนะคะ สนุกสนานมากเลย เย้ ได้บัตรของเล่นกลับไปด้วย เดี๋ยวไว้วันหลังมาเล่นกันอีก อลิสสวัสดีบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อนเร็ว
ค่ะ ก่อนจะกลับนะคะ เราก็มาแวะซูเปอร์เน็ตกันที่พารากอนก่อนนะ ชั้น M อลิสได้อะไรมาคะ เยลลี่แล้วก็ให้ดูหน่อย นี่นะคะน้ำคั้นสดๆรู้สึกว่ามีทั้ง coconut เชอร์รี่สตรอเบอรี่นะคะ ที่นี่เขาคั้นสดเลยน่าทานมาก แต่ขวดหนึ่งราคาไม่เบาเลยนะคะ 325 บาทนะคะ ไปดูส่วนอื่นกัน มาเดินเล่นกันมาหาของกินมื้อเย็นกันต่อนะจ๊ะ ตามมาตรงนี้ตรงนี้ในนี้เขาเป็นเชฟแบบทำใหม่ๆ ยังไงดีจะฝรั่งหรือญี่ปุ่น เดี๋ยวแอบเห็นโซนข้าวปั้นซูชิตรงนั้นไปดูกันกัน นี่ไงเหมือนที่ไอคอนสยาม นี่แซลมอนดี 199แต่สดสุดๆ แนะนำน่าลองอันนี้ แซลมอนย่างราคา 230 ไปเดินเลือกกันก่อน นี่เป็นแบบรวมเลยนะ ปลาไหลก็มี แล้วก็ซูชิทูน่าไข่ปลาแซลมอน แซลมอนตรงนี้จะถูกกว่าตรงนั้นนะคะ คนละสายพันธุ์ อันนี้ 150 ปุ๊บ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 แล้วก็ คำละ 10 บาท 20 บาท ดูที่สติกเกอร์ อันนี้เป็นของดิบล้วนๆ ปลาหมึกปีกหอยปีกนก กุ้งหวาน แซลมอน ทูน่า ปลาหมึกสด ส่งตรงจากญี่ปุ่น นี่คือเมนูพิเศษมีแค่ช่วงนี้นะ ภายในสิ้นปีหมดแล้วหมดเลยค่ะ
นี่เป็นวากิวนะครับเนื้อวัว
อันนี้เนื้อวัวหม้อวัวรู้จักกันเลยไม่รู้จักกันเลยอลิสไม่กินเนื้อวัว เนื้อปลาแปลกอะสดไม่เหมือนที่เราเคยกินอะเหมือนเพิ่งแล่ออกมา แต่เขาไม่ได้บอกชนิดปลาน่ะสิ เดี๋ยวไปอีกโซนหนึ่งนะ หมูเป็นวัวเป็นปลาเอาไปทำสเต็กได้แบบเมนูฝรั่งค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ ส่วนของเนื้อสัตว์มีหมูไก่ตับเบคอนเลือกแล้วเดี๋ยวเราไปให้เชฟเขาทำเมนูอร่อยๆให้เราทานกันค่ะมาแล้วแทนแทนวันนี้เรามาเป็นเนื้อหมูกันนะ เลือกอะไรก็ได้แล้วก็ไปบอกเชฟเลยจะทำเมนูอะไร สั่งได้ทุกอย่าง เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้ชิ้นหนึ่งได้แล้วนะคะ ก็คือ เลือกสันนอกหมูและสันนอกพิเศษมันต่างกันยังไงแปวอ๋อนี่มันแค่นี้เองอ่ะ อันนี้มันชิ้นเล็กจิ๋ว55 บาทนะพี่นี้151 บาท เดี๋ยวเราไปแบ่งกันกินแล้วไปเลือกเมนูกันเลยไป ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เชฟบอกว่ามาเลย เขาเรียกว่า you hunt we cook ก็คือจะมีเชฟมาไปทำอาหารให้เราก็นะคะ ค่ะไปด้านหน้านะคะ เชฟบอก เดี๋ยวเขาจะมีให้เราเลือกซอสเลือกเครื่องเคียงนะค่ะอันนี้นะคะก็มายื่นให้พี่ที่เคาน์เตอร์ มีค่าทำ100แล้วก็เลือกเครื่องเคียง แล้วก็มีซอสด้วยนะคะ อันนี้คือหมูชิ้นเมื่อกี้เสกมาแล้วอ้าวหม่ำซะแล้วเอาหม่ำเลยหม่ำเลย อันนี้เลือกเครื่องเคียงเป็นสปาเกตตี้ให้เด็กน้อย ไม่ใส่พริก ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็ใส่พริกให้นะคะ เนื้อข้างในก็กำลังดีน่ากินโอ้ฉ่ำๆนะ หั่นแล้วรู้เลยมันไม่แห้ง จิ้มกับซอสทรัฟเฟิลที่เราเลือก วิควันขึ้นเลย หมูอร่อยมากเลยค่ะ นุ่มแล้วก็หอมพริกไทยดำแนะนำสปาเกตตี้อร่อยไหมลูก
มาแล้วนะครับสเต็กหมูกาแตงแล้วก็ pepper sauce เดี๋ยวเราลองมาชิมดูเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาลองสเต็กหมูนะซอสพริกไทยดำ
ก็บอกแม่นะ
อร่อยนะนุ่ม นี่อันนี้กาแตงนี่คือเป็นมันฝรั่งนะ เหมือนคล้ายๆมันบดนะแต่มันเป็นแผ่น
โอเค
ใครอยากลองกินมาลองได้นะครับที่พารากอน
โอ้เม็ดพริกไทยเป้งๆเลยนะคะสันนอกกับน้ำจิ้มพริกไทยดำ
อันนี้อะไร
pepper หอมอร่อยมากๆเนื้อนุ่มเต็มๆคำ
อร่อยมากเลยนะครับหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย
มาไม่จอน
ได้ อย่าลืมกดติดตามให้นะคะเป็นกำลังใจที่อยู่ไปนะ